สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินคริปโตฟรีนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับในการทำเงินนะครับขั้นต่ำเริ่มต้นในการถอนเนี่ยอยู่ที่ 0.3 ดอลลาร์นะครับเราสามารถทำการถอนได้สูงสุดถึง 10 ดอลลาร์เลยนะครับในการทำเงินก็ง่ายๆเลยนะครับเป็นการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของเหรียญดอลลาร์นะครับ USDT ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของเหรียญ Bitcoin นะครับก็สามารถเลือกถอนเหรียญคริปโตได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำในคลิปนี้กันว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเหรียญคริปโตฟรีโดยที่ไม่ต้องลงทุนนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำเหรียญคริปโตฟรีนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะการทำเงินก็ง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่เราดาวน์โหลดแอปเล่นเกมทำภารกิจเนี่ยก็สามารถทำการรับเหรียญคริปโตได้แล้วนะครับใครที่กำลังมองหาช่องทางในการเก็บเหรียญคริปโตในการหาเหรียญคริปโตฟรีเนี่ยดูได้ในคลิปนี้เลย สิ่งแรกเลยนะครับที่เราจะต้องมีก็คือกระเป๋าในการรับเหรียญคริปโตกันก่อน ใครยังไม่เคยสมัครกระเป๋า Binance เลยเนี่ยก็ไปสมัครให้เรียบร้อยนะ เพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้กระเป๋า Binance ในการรับเงินสำหรับเพื่อนบ้านนะครับต่างประเทศเนาะไม่ว่าจะเป็นลาว เวียดนาม กัมพูชา หรือว่าพม่าที่สามารถใช้กระเป๋า Binance ได้ก็สามารถดาวน์โหลดแอปนี้ไปใช้งานได้เหมือนกันเนาะสำหรับวิธีการสมัครของ Binance ใน YouTube มีคลิปสอนค่อนข้างเยอะนะ สามารถไปค้นหาวิธีการสมัครวิธีการใช้งานเพิ่มเติมได้เลยสำหรับการดาวน์โหลดแอปนะครับก็ให้เราเข้ามาที่ Google Play Store บนมือถือ Android ของเราได้เลยนะครับการดาวน์โหลดนะครับให้เราดูที่ด้านซ้ายมือในคลิปนิดนึงนะผมจะขึ้นรูปแอปไว้ให้แล้วก็ชื่อแอปไว้ให้ สามารถค้นหาแล้วก็ติดตั้งตามชื่อได้เลย ดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงินคริปโตฟรีนะครับผมก็จะเป็นแอปนี้นะมีชื่อว่า mcrypto นะครับ Pay to Earn Crypto ตามชื่อนี้เลย ตัวแอปนะครับจะเป็นตัว C นะครับสีชมพูแบบนี้เลยนะให้เรากดติดตั้งตามชื่อตรงนี้ได้ หรือว่าจะทำการกดดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะครับจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้ สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลย ดาวน์โหลดได้ฟรีสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครสำหรับมือใหม่เลยที่ดาวน์โหลดติดตั้งครั้งแรก อาจจะยังสมัครไม่เป็นก็จะมีวิธีการสมัครแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ เราสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะ ว่าต้องสมัครแบบไหน ใช้งานอย่างไรตามคลิปวิดีโอด้านล่างได้เลย หลังจากที่เราสมัครเสร็จนะครับ ก็เปิดแอปขึ้นมา ในการใช้งานของแอปนี้ไม่ยากนะครับ ในส่วนของตัวเมนูด้านล่างนะครับ จะมีทั้งหมด 4 เมนู เป็นเมนูภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ ถ้าเราดูคลิปนี้จบแล้ว รับรองว่าใช้งานเป็นแน่นอนนะครับ แต่ละเมนูเข้าใจง่ายนะครับ เรามาดูในส่วนของเมนูที่ 1 ด้านล่างซ้ายมือนะครับ เมนูแรกเนี่ยจะเป็น Home นะครับ ก็คือหน้าแรกทั้งหมดในการทำคะแนนหรือว่าการทำรายได้เนาะ แอปนี้เนี่ยเราจะต้องเก็บในส่วนของคะแนนที่อยู่ด้านบนขวามือตรงนี้ เพื่อที่จะนำไปแลกเป็นเหรียญคริปโตนั่นเอง ในส่วนของตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของคำว่า Playtime Game นะครับที่เป็นรูปจอยเกมเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของ Play Now ให้เรากดเข้าไปตรงนี้ก่อนเลย ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะแนะนำนะครับในส่วนของขั้นตอนการเล่นเกมเนาะจะเป็น Play to Earn นะครับเป็น step ที่1นะครับเราก็มาอ่านตรงนี้ได้ step ที่2 step ที่3นะครับกด continue ด้านล่างได้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเกมต่างๆ ที่เราสามารถเลือกดาวน์โหลด ติดตั้งลงในเครื่องของเราเพื่อที่จะทำภารกิจในการรับคะแนนได้นะ อันนี้ก็อยู่ที่เราเลือกได้เลยว่าเราจะเลือกติดตั้งเกมประมาณไหน เกมแนวไหนนะครับ ถ้ามันขึ้นเกมอันเดียวเนี่ยเราก็สามารถเลือกติดตั้งได้นะสำหรับเกมที่เราดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ ก็ให้เรามากดที่เมนูเกมของฉันเนาะแล้วเราก็เข้าไปเล่นได้เลยจากเกมที่เราดาวน์โหลดมา อันนี้คือการเล่นเกมนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของหัวข้อนะในการทำในส่วนของ survey นะครับ แล้วก็ offer ต่างๆเนาะ การทำ survey เนี่ยจะเป็นการตอบแบบสำรวจ หรือว่าตอบแบบสอบถามออนไลน์ ในการรับคะแนนเพิ่มเติมนั่นเอง คะแนนที่เราจากการเล่นเกมมาเนี่ยมันอาจจะได้รับไม่เยอะนะครับเราก็สามารถมาเล่นเกมเพิ่มเติมได้นะครับจากการทำแบบสอบถามเพิ่มได้เหมือนกันเนาะก็เลือกตรงนี้เพิ่มเติมนะครับหัวข้อเขาก็จะมีบอกนะครับตามนี้เลยแล้วก็กดดูได้นะ ส่วนด้านล่างนะครับอีก 2 เมนูให้เรากดเข้าไปตรงนี้นะครับ อันนี้ 1 สีฟ้านะครับผม อันนี้เนี่ยก็จะมีอีกช่องทางนะครับในการทำคะแนนเนาะ1 2 3 4 5 นะครับ วิธีการทำนะสำหรับสายเล่นเกมเนี่ยกดคำว่า start ได้ ซึ่งมันจะมีหลากหลายเกมให้เราเลือกดาวน์โหลดเป็นแอปต่างๆ เราก็สามารถเลือกดาวน์โหลดตรงนี้ในการทำภารกิจรับคะแนนได้นะครับ มันก็จะขึ้นเกมต่างๆนะครับ แล้วก็เข้ามาดาวน์โหลดได้เลยนะครับ อันนี้มันเน็ตช้านิดนึง มันมีอีกหลายเมนูเนาะเราก็มากดดูตรงคำว่า start นะครับ มันก็จะมีหลากหลายแอปขึ้นมาให้เราเลือกดาวน์โหลด ซึ่งตัวคะแนนเนี่ยก็อยู่ที่แอปเลยว่าเขาจะให้ rate คะแนนเท่าไหร่แต่ละเกมเนาะ ก่อนอื่นนะครับที่เราจะทำการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เรากดเข้าไปเช็คตัวภารกิจก่อนว่าภารกิจเนี่ยเขาให้เราทำอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของตัวแอปนะครับภารกิจเนี่ยมันจะเป็นภาษาอังกฤษก็แนะนำนะครับให้เราใช้ตัว Google นะครับในการแปลภาษาในส่วนของตัวภารกิจเนาะเพราะว่ามันจะได้สะดวกในการใช้งานเพิ่มขึ้นนั่นเอง แล้วก็ใช้ Google ได้นะซึ่งมีหลากหลายเกมเลย แล้วก็ลองติดตั้งดูได้นะครับยังมีอีกหลายเมนูเนาะตรงนี้เราก็เลือกกดเข้าไปทำภารกิจได้เลย รูปแบบก็จะคล้ายๆกันนะครับจะเป็นแอปดาวน์โหลดนะครับติดตั้งทำภารกิจ หรือจะเป็นในส่วนของแบบสอบถามหรือว่าแบบสำรวจต่างๆเนาะก็กดเข้าไปได้ ในส่วนของเมนูต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของหัวข้อ Survey เลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของการทำแบบสอบถามโดยตรงตามหัวข้อนะครับ ก็จะมีเว็บไซต์นะครับที่เป็นในส่วนของพันธมิตรนะครับที่เป็นเครือข่ายในแอปนี้นะก็จะมี BitLab Profit แล้วก็ CPX นะครับก็ให้เรากดคำว่า Start นะครับเพื่อที่จะเข้าไปใช้ในส่วนของแบบสอบถามได้เลยนะเรามาดูที่เมนูที่ 2สำหรับเมนูที่2เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของเกมนะครับที่เราเล่นไปแล้วนะอย่างเช่น สมมุติว่าเราดาวน์โหลดเกมมาเล่นนะครับแล้วเราก็เล่นไปเนี่ยเราจะได้รับแผ่นป้ายนะครับหรือว่าเป็นการ์ดเข้ามาให้เรามาขูดนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเพิ่มนั่นเองนะครับเมนูที่3นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการแนะนำหรือว่าเชิญชวนเพื่อนนะครับโดยการใช้ลิงก์ในการโปรโมทในการแนะนำต่อ ซึ่งการโปรโมทหรือว่าในการแนะนำเพื่อนเนี่ยเขาจะให้เราแชร์ลิงก์ออกไปผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถโปรโมทแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะในการแนะนำเพื่อนเนี่ยเขาจะให้ในส่วนของคะแนนเป็นค่าคอมมิชชั่นเนาะสำหรับคะแนนที่มีการสมัครผ่านลิงก์ของเราเนี่ยเขาจะให้เราอยู่ที่ 1,000 คะแนนต่อเพื่อน 1 คนนะครับและเราก็ยังได้รับเพิ่มอีก 10% ของรายได้ของเพื่อนเมื่อมีการใช้งาน หรือว่าในการทำภารกิจต่างๆนะอันนี้เนี่ยก็อยู่ที่เราเองว่าจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำเพื่อน ซึ่งการแนะนำเพื่อนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำคะแนนได้เยอะแล้วก็ได้เร็วที่สุดนะครับต่อมาเรามาดูที่การแลกเปลี่ยนเหรียญคริปโตจากคะแนนที่เรามีอยู่นะครับก็คือการถอนเงินในเมนูที่ 4 ที่เขียนคำว่า redeem พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะมีเหรียญคริปโตให้เราเลือกในการแลกเปลี่ยนเนี่ยทั้งหมด 5 สกุลเงินนะครับก็จะมี USDT BTC ETH แล้วก็ BNB รวมไปถึง XRP นะครับสำหรับสายคริปโตนะครับเราก็จะรู้ว่ามูลค่าของเหรียญคริปโตแต่ละเหรียญเนี่ยมันจะไม่เท่ากันเนาะมันจะมีขึ้นมีลงนะครับทุกเหรียญเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดอลลาร์นั่นเองนะครับก็จะมีขึ้นมีลงเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะถอนเหรียญที่ชอบนะครับเราก็เลือกถอนได้นะบางคนต้องการจะได้รับ Bitcoin มากกว่าก็เลือกไปที่ Bitcoin ขั้นต่ำในการถอนของแต่ละสกุลเงินของ Bitcoin เนี่ยหรือว่าเหรียญคริปโตนะครับมันใช้เท่ากันหมดทุกเหรียญเนาะสำหรับขั้นต่ำของเหรียญ USDT นะครับหรือว่าดอลลาร์นะครับก็จะอยู่ที่ 0.3 ดอลลาร์นะครับขั้นต่ำหรือ 2,900 คะแนนในการแลกเปลี่ยนนะถอนได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 10 ดอลลาร์นั่นเองนะครับก็ทุกเหรียญนะครับใช้ขั้นต่ำเท่ากันหมดนะครับค่าเงินที่จะถอนในแอปนะครับมันจะเป็นค่าเงินของดอลลาร์นะครับหรือว่า USDT เวลาเราทำการถอนเข้าไปที่กระเป๋าของเราแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นค่าเงินของเหรียญคริปโตที่เราถอนไปนะครับอย่างเช่น ค่าเงินของ Bitcoin ตรงนี้เนี่ยมันขึ้นเป็น 10 ดอลลาร์ใช่ไหมเวลาเราถอนเข้าไปในกระเป๋าของเราเนี่ยมันจะเป็นค่าเงินของ BTC นะครับก็คือ Bitcoin นั่นเองนะครับมันจะขึ้นตามยอดเลยนะครับอันนี้คือ BTC เนาะก็คือ Bitcoin สำหรับ Ethereum นะครับ Ethereum เนี่ยก็ขั้นต่ำ 0.3 ดอลลาร์เหมือนกันเนาะเพราะว่าขั้นต่ำเนี่ยใช้เท่ากันหมดนะครับในส่วนของ BNB ก็เหมือนกันนะสามารถถอนได้เท่ากันเลย XRP นะครับก็จะอยู่ที่ 0.3 เหมือนกันสูงสุดที่ 10 ดอลลาร์นะสำหรับสกุลเงินที่ผมจะทำการถอนให้ดูนะครับว่าวิธีการถอนเนี่ยถอนอย่างไรนะครับก็แนะนำให้เราเลือกถอนรายการที่สามารถถอนได้เลยเนาะอย่างเช่นเราเก็บสะสมครบแล้วอยู่ที่ 0.3 ดอลลาร์เนี่ยก็แนะนำให้เราถอนไปที่กระเป๋าของเราไว้เลยนะครับไม่ต้องเก็บยอดให้ถึง 5 ดอลลาร์หรือว่า 10 ดอลลาร์ในการถอนนะครับมี 0.3 หรือว่า 1 ดอลลาร์เนี่ยก็ควรที่จะทำการถอนเข้ากระเป๋าของเราไว้เลยนะครับอันนั้นจะดีกว่าอย่าเก็บยอดไว้เยอะนะครับผมจะเลือกไปที่รายการ 1 ดอลลาร์นะครับ 9,700 คะแนน 1 ดอลลาร์เนาะในการถอนเงินเนี่ยเขาจะมีช่องให้เรากรอกด้านล่างตรงนี้นะครับสำหรับช่องนี้เนี่ยมันจะเขียนคำว่า enter Binance email ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะต้องสมัครบัญชี Binance ก่อน มันไม่สามารถเลือกใช้เป็น Bitkub หรือว่ากระเป๋าคริปโตอื่นๆได้เลย เราจะต้องเป็น Binance อย่างเดียวเนาะเพราะว่าเขา fix ไว้แล้วตามนี้นะครับใครที่สมัคร Binance เรียบร้อยแล้วเนี่ยกรอกอีเมลลงในช่องนี้ได้เลย ใส่อีเมลลงไปในช่องนี้เนาะพอเรากรอกเสร็จปุ๊บเนี่ยตรวจสอบอีเมลของเรานิดนึงนะครับว่า มันไม่ผิดมันถูกต้องทุกตัวเราก็กด submit ด้านล่างนะจากนั้นเนี่ยเขาก็จะถามเราอีกรอบหนึ่งนะครับว่าอีเมลที่เรากรอกไปเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่านะครับถ้าถูกต้องแล้วเราก็กด confirm reward ด้านล่างนะครับกด confirm เนาะในการถอนเงินนะครับขั้นต่ำนะครับตามที่เขากำหนดทุกรายการเลยเนี่ยจะใช้เวลาตรวจสอบ 48 ชั่วโมง หรือประมาณ 2 วันนะก็กดโค้ดด้านล่างเพื่อที่จะปิดไปเนาะอันนี้ก็จะเป็นประวัติการแลกเงินที่เราถอนไปนะครับมันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้านี้เลย ที่ผมถอนไป 1 ดอลลาร์นะครับก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบภายใน 48 ชั่วโมง ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยถอนไปในส่วนของ Bitcoin นะ1ดอลลาร์นะครับก็ได้รับการจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะครับก็ยังจ่ายปกติเนาะการทำเงินก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับดาวน์โหลดเกมเข้ามาเล่นทำภารกิจรับคะแนนแต่ถ้าเราอยากได้คะแนนเร็วขึ้นแล้วก็ไปแนะนำเพื่อนเพิ่มเติมนะครับใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ